สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ช่องคุณต้นไอทีนะคะ จะนำพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปชมบอนสีที่แอดมินจะแบ่งปันนะคะ แอดมินอาจจะหน้าอาจจะขายวอกไปสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้แอดมินถ่ายกลางแจ้งเลย แล้วด้านบนก็จะมีสแลนนะคะ อันนี้จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ เป็นสวนเล็กๆหลังบ้านค่ะ ซึ่งแอดมินเนี่ยค่ะ ก็มีการปลูกบอนสีแล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าแอดมินจะแบ่งปันบอนสีต้นไหนบ้าง และบอนสีชื่ออะไรบ้าง ไปเชิญชมเลยค่ะ ไปดูเลยค่ะ นี่เลย นี่เลยนะคะ ที่แอดมินจะแบ่งปันค่ะ จะมีต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือนางไหมค่ะ ต้นที่หนึ่งนางไหม ต้นที่สองนะคะ จะเป็นไก่ราชาวดีค่ะ แล้วต้นที่สามก็จะเป็นไก่ราชาวดีเหมือนกันนะคะ เอาไปทีละชนิดนะคะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะ คนไหนดูก่อนก็ได้ก่อนนะคะ ต่อจากนั้นนะคะจะมีบอนสีเพชรพันล้าน ซึ่งกัดสีแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ แล้วก็จะมีนี่เพชรพันล้านต้นที่สองค่ะ มีอ่านาพลักษ์นะคะ ต้นที่หนึ่ง แล้วก็พลักษ์ต้นที่สองค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ราคานะคะ แอดมินใส่ไว้ในคลิปแล้ว ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ช่องทางของเพจนะคะ จะเป็นเพจคุณต้นไอทีบอนสีนะคะ ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ